และคลิปนี้นะครับก็เป็นการเดินห้วงมิติที่ 21 นะครับ กระจกสองธาตุ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ พอเริ่มต้นมานะครับ เราก็ทำการเดินไปเก็บหีบที่ 1 ได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ และที่จะแนะนำในต่อไปนี้นะครับ ก็จะขอบอกว่าเก็บของผิดนะครับ ชีวิตเปลี่ยน ดังนั้นนะครับห้วงมิตินี้นะครับ อย่าเก็บอะไรมั่วโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่เช่นนั้นนะครับ คุณอาจจะต้องทำการกดรีเซ็ตด่านนี้ แล้วทำการเริ่มเดินใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ซึ่งผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ หลังจากที่เราเก็บหีบที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเดินมายังตรงนี้เลยนะครับ มายังตรงที่มีคบเพลิงนะครับ ซึ่งเราจะต้องเลือกคบเพลิงตรงนี้นะครับ เวลาเราทำการเลือกนะครับ ให้เราดูรูปภาพด้วยนะครับ ว่าเราเลือกถูกหรือเปล่านะครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับ ผมเลือกคบเพลิงนะครับ แต่ว่ากดเลือกผิดนะครับ เป็นกดกลองนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากคุณเลือกผิดนะครับ อย่ากดเพื่อไปเด็ดขาดนะครับ และถ้าหากคุณเผลอนะครับ กดเพื่อไปนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ากลองตรงนี้หายไปนะครับ แล้วถ้าเรามาเลือกตรงคบเพลิงนะครับ ก้อนหินที่ขวางทางอยู่ตรงนี้นะครับ จะหายไป เพราะว่าการกดเลือกคบเพลิงนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ก้อนหินก็จะหายไปนะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ จะเห็นหีบที่ 2 ด้านบนนะครับ ก็ให้ทำการเก็บไปก่อนเลยนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับ เราจะไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ เพราะว่าเราเลือกผิดตั้งแต่แรกนะครับ ถึงแม้นะครับว่าเราจะเลือกสิ่งของทั้งหมดก็ตามนะครับ ก้อนหินก้อนที่ 2 นี้จะไม่หายไปนะครับ เราจะไม่สามารถผ่านเข้าไปยังส่วนต่อไปได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงจะต้องทำการกดรีเซ็ตด่านนี้เลยนะครับ แล้วทำการเริ่มเดินใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าแล้วนะครับ ก็ทำการกดรีเซ็ตใหม่กันได้เลยนะครับ พอเรากดรีเซ็ตแล้วนะครับ เราก็ทำการเริ่มเดินใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ เราได้ทำการเก็บหีบไปแล้ว 2 หีบด้วยกันนะครับ ก็ให้เราเดินมายังคบเพลิงตรงนี้นะครับ แล้วทำการเลือกตรงๆให้ถูกต้องนะครับ เลือกเป็นคบเพลิงนะครับ แล้วทำการกดเพื่อไป ก็จะเห็นว่าหินตรงนี้หายไปนะครับ และในส่วนหินก้อนที่ 2 ที่เราต้องทำให้หายไปนะครับ เราต้องเดินมายังตรงนี้นะครับ เดินมายังกระโจมนะครับ แล้วทำการกดนะครับ แล้วเลือกเพื่อไปนะครับ ก็จะเห็นว่าหินหายไปแล้วนะครับ แล้วทางก็ได้เปิดออกนะครับ ซึ่งเรานะครับก็จะได้หีบที่ 3 นะครับ แล้วทำการเดินเข้าวงไฟไปได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะทะลุมายังตรงนี้นะครับ ให้ทำการตีทหารนะครับ เพื่อเปิดทาง และทำการเดินไปเก็บหีบที่ 4 ด้านบนนะครับ และในส่วนด้านในนี้จะเป็นหีบที่ 5 นะครับ พอเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ทำการตีทหารนี้เลยนะครับ เพื่อเปิดทาง ซึ่งจะเห็นว่าทางตรงนี้นะครับ จะถูกขวางด้วยก้อนหิน 3 ก้อนด้วยกันนะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ เลือกก้อนหินนะครับ ทั้ง 3 ก้อนเลยนะครับ แล้วกดเพื่อที่จะเข้าไปยังหีบที่ 6 นะครับ และเราก็จะได้หีบที่ 6 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วก็เข้าวงไฟไปได้เลยนะครับ และมันก็จะทะลุมายังตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็มีหีบที่ 7 นะครับ อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ และพอเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเดินนะครับ มาตีทหารตรงนี้เพื่อทำการเปิดทางนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราเดินมาชิดๆก้อนหินตรงนี้เลยนะครับ พอเรายืนชิดก้อนหินตรงนี้ก็ทำการเลือกก้อนหินตรงนี้ได้นะครับ แล้วทำการกดเพื่อไป และในส่วนก้อนหินอันในสุดอันนี้นะครับ จะกดไม่ได้นะครับ เราต้องทำการไปเคลียร์กลไกบางอย่างก่อนนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการเดินมายังกระดูกสัตว์ตรงนี้นะครับ และทำการเลือกกระดูกสัตว์แล้วกดเพื่อไปนะครับ ก็จะเห็นว่าทางทั้งหมดนะครับถูกเปิดออกแล้วนะครับ เราก็จะสามารถไปเก็บหีบตรงนี้นะครับ เป็นหีบที่ 8 นะครับ แล้วพร้อมเก็บสมบัติได้เลยนะครับ และหีบตรงนี้นะครับ อยู่ข้างทหารนะครับ ก็จะเป็นหีบที่ 9 เมื่อเก็บทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ภารกิจของห้วงมิติที่ 21 นะครับ ซึ่งห้วงมิตินี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเราเลือกสิ่งของถูกนะครับ ทางทั้งหมดนะครับ ก็จะเปิดออกให้เราสามารถเดินต่อไปด้านในได้นั่นเองนะครับ